เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย ดร.ศิริวรรณ ขวัญมุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ดร.ณัฐินันท์ พรามสัง และนายเดชา ปานศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี หลอมรวม ยี่สิบสอง สถานศึกษา สู่รูปแบบการบริหาร สหวิทยาเขตเป็นฐาน สหวิทยาเขตพริบพลี สหวิทยาเขตพระนครคีรี สหวิทยาเขตรามราชนิเวศ และสหวิทยาเขตราชนิเวศมฤคทายวัน ประกอบด้วยผู้บริหารการศึกษาจำนวน สาม คน ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน สามสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้าร้อยยี่สิบหก คน และนักเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเก้า คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรนวัตกรรม สร้างคนดี มีคุณภาพ โดยการบริหารจัดการศึกษาด้วยภาคีเครือข่ายความร่วมมือ และหนุนเสริมโดยสหวิทยาเขต สู่คุณภาพ ห้าจี โมเดล โดยใช้ทฤษฎี ไอ พี โอ ในการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา โดยการนำนโยบายระดับกระทรวงศึกษาธิการ และระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงสู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านวงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ประกอบด้วย กลไกภาคีเครือข่ายความร่วมมือ สี่ กลไก ได้แก่ กลไกระดับสถานศึกษา กลไกระดับสหวิทยาเขต กลไกระดับข้ามสหวิทยาเขต และกลไกระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีรูปแบบการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการศึกษา สี่ รูปแบบประกอบด้วย การนิเทศ ติดตาม ระดับสถานศึกษา การนิเทศ ติดตาม ระดับภายในสหวิทยาเขต การนิเทศติดตาม ระดับข้ามสหวิทยาเขต และการนิเทศติดตามระดับเขตพื้นที่การศึกษา การใช้ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ในการขับเคลื่อนคุณภาพ สาม ด้าน ได้แก่ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ และด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเป้าหมายสู่คุณภาพการศึกษา ห้าจี โมเดล Good Students เรียนดีมีความสุข Good Teams ทีมงานดีมีคุณภาพ Good Organization องค์กรดีมีมาตรฐาน Good Management ระดับบริหารจัดการดี มีประสิทธิภาพ Good Networks เครือข่ายดีมีพลัง ผลการขับเคลื่อนคุณภาพการบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ การบริหารจัดการที่ดีมีภาวะผู้นำ นำองค์การสู่เป้าหมาย โดยยึดหลักธรรมาภิบาล นำข้อมูลสารสนเทศ แผน นวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้วยแอปพลิเคชัน Padlet ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ รวมถึงมีการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทางอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาบุคลากร ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง ผ่านการจัดการความรู้ knowledge management การสร้างชุมชนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้แหล่งเรียนรู้และกระบวนการวิจัยเป็นฐาน ตัวชี้วัดที่ สาม การกระจายอำนาจและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา กระจายอำนาจในการบริหารและการจัดการศึกษาตามภารกิจ สี่ ด้าน ประสาน เชื่อมโยง เครือข่ายความร่วมมือ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดการศึกษาทั้งภายในและภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานด้านวิชาการ พัฒนากรอบหลักสูตร ระดับท้องถิ่น ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการผลิต จัดหา และพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สนับสนุนการวัดผลและประเมินผล ระบบประกันคุณภาพการศึกษา การทำวิจัยโดยใช้แหล่งเรียนรู้และชุมชนเป็นฐาน รวมถึงการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สอง การบริหารงานด้านงบประมาณ วางแผน ควบคุม การใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใส และตรวจสอบได้ จัดทำแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับพันธกิจ นโยบาย ความต้องการในการบริหารและการจัดการศึกษา จัดระบบการบริหารด้านการเงิน บัญชี และพัสดุ โดยมีการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม เทคโนโลยีมาใช้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สาม การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล วางแผนอัตรากำลัง ให้เพียงพอต่อความต้องการ ร่วมสรรหาและบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างถูกต้อง เป็นธรรม พัฒนา ส่งเสริมความก้าวหน้าของครู และบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ เสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป สร้างและพัฒนาเครือข่ายการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษาจัดทำสัมมโนประชากรวัยเรียน ให้ครอบคลุมทั้งในและนอกเขตพื้นที่บริการ วางแผน พัฒนาและบำรุงรักษาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้สะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย พัฒนามาตรฐานและตัวชี้วัดการปฏิบัติงาน และนำผลมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดระบบการควบคุมภายใน วิเคราะห์ความเสี่ยงที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาการดำเนินงานตามภารกิจ บริการสวัสดิการ และสวัสดิภาพ สร้างเครือข่ายความร่วมมือจากองค์กรภาครัฐและเอกชน เข้ามาระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ ห้า การติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล และการนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป จัดทำแผนและดำเนินการติดตาม ตรวจสอบ สรุปและประเมินผล รวมทั้งรายงานผล นิเทศการจัดการศึกษาตามภารกิจหลัก สี่ ด้าน เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพเป้าหมายของการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สัมฤทธิ์ผลการบริหารและการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ มีผลงานแสดงให้เห็นถึงการดำเนินงานที่บรรลุเป้าหมาย ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ตัวชี้วัดที่ สอง สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษามีผลการประเมินในภาพรวมของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละหนึ่งร้อยตัวชี้วัดที่ สาม ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร ผลการประเมินระดับชาติ จำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ สี่ ประชากรวัยเรียน ได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ อัตราการศึกษาต่อของผู้เรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ร้อยละเก้าสิบเก้า และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ร้อยละเก้าสิบห้า เด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ได้รับการดูแลช่วยเหลือ และส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาเต็มศักยภาพ ร้อยละหนึ่งร้อย ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่จบหลักสูตร มีผลการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี ตั้งแต่ระดับ สาม ร้อยละเก้าสิบเจ็ด ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่จบหลักสูตรภาคบังคับ เลือกศึกษาต่อตามความถนัดและความสนใจของตนเอง ตัวชี้วัดที่ ห้า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุสดุดี รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลพฤหัสบดี รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ตัวชี้วัดที่ หก ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ มีความพึงพอใจในภาพรวม ตั้งแต่ระดับมากขึ้นไป จากการบริหารงานของดร.ศิริวรรณ ขวัญมุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ผ่านกระบวนการวิจัยเป็นฐาน เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาด้วยภาคีเครือข่ายความร่วมมือ และหนุนเสริมโดยสหวิทยาเขต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ส่งผลเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน สายพานการประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก่อให้เกิดผลสำเร็จรอบด้านดังนี้ ผลงานนักเรียน หนึ่ง รางวัล Best Teamwork Best Maker โครงการ Seven Belt and Road Teenage Maker Camp and Teacher Workshop ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน สอง รางวัลการแข่งขันคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษระดับนานาชาติจากกระทรวงศึกษาธิการฮ่องกง สาม รางวัลการประกวดสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมจากสมาคมทรัพย์สินทางปัญญาญี่ปุ่น สี่ รางวัลคะแนนรวมสูงสุดวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติ แอส มอป ห้า รางวัลการประกวดวงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หก รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเขียนและเล่านิทานภาษาฝรั่งเศสจากสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ เจ็ด รางวัลเหรียญทองการประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีไทยและขับร้องนานาชาติ แปด รางวัลชนะเลิศการแข่งขันยิงปืนสั้นรณยุทธชิงถ้วยพระราชทานพลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เก้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขัน เอ ซี เอ็น Board Game ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผลงานครูรางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลครูดีในดวงใจระดับประเทศครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด รางวัลครูรู้สดุดีรางวัลครูผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับประเทศผลงานผู้บริหารสถานศึกษารางวัลเสมาพิทักษ์รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นด้านส่งเสริมศิลปะการแสดงเด็กและเยาวชนผลงานสถานศึกษารางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับชาติรางวัลโล่พระราชทานองค์กรที่มีคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนด้านการพัฒนาสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนระดับชาติรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือรางวัลพิพิธภัณฑ์ไทยสรรเสริญระดับชาติจากสมาคมพิพิธภัณฑ์ไทยรางวัลเกียรติยศโครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษาและชุมชน ผลงานผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรีรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศรางวัลพฤหัสบดีได้รับคะแนนการอบรมสูงสุดอันดับหนึ่งและเป็นผู้บริหารการศึกษาต้นแบบฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ตามสภาพจริงการพัฒนาผู้บริหารการศึกษาสพท โอเบกวันทีมผลงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรีรางวัล ไอ ที เอ Award ระดับ A ผลการประเมิน พี เอ็ม คิว เอ สี่จุดศูนย์ คะแนนสูงสุดระดับคุณภาพ สี่จุดสองเจ็ดสอง ผลการประเมิน เค พี ไอ Report System คะแนน สี่จุดห้าสองเก้าห้าสาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ระดับผลการประเมินมาตรฐานขั้นสูงผลการติดตามประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาพรวมระดับคุณภาพดีมากและเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบปฏิบัติการเรียนรู้ตามสภาพจริงการพัฒนาผู้บริหารการศึกษาสพท โอเบกวันทีม ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมการบริหารจัดการการศึกษา นำพาไปสู่การเป็น องค์กรนวัตกรรมสร้างคนดี มีคุณภาพ